ใครที่มีแผนเปลี่ยนหูก็ให้ดูไว้เลยนะว่าอะไหล่ของเลเว่อะ รุ่น อะไหล่มันจะไม่เหมือนกับอันที่ติดมากับรถนะ อันที่ติดมากับรถมันจะแบบนูนแบบนี้
นูนกว่าเยอะอืม
อันนี้มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้ทำสีสามรอบ เพราะว่าช่างทำไม่ได้อย่างใจ ก็เลย เดี๋ยวนี้ก็คือเอากลับไปเป็นอะไหล่ แต่เราจะติดอันเดิมไป เพราะว่ามันไม่สวย มันเหมือนของก๊อปเลย ถ้าเกิดติดไปก็คือแบบ
มองมองดูออกแล้วอืม
เหมือนเหมือนของก๊อปเลยนะเนี่ยดูเลยอะของก๊อป ก็คืออยู่ดีๆก็คืออะไหล่ศูนย์ก็กลายเป็นของก๊อปซะเอง
ก็ ก็เกซี
ก๊อปแบบก๊อปโคตรแบบโคตรก๊อปอะดูดูดูเนี่ยเนี่ยแกติดปุ๊บแกก็ดูเป็นของรถก๊อปทันทีอะ เนี่ยก็เลยแบบติดอันเดิมดีกว่าคืออันเดิมเรามีรอยตรงนี้เนี่ย ที่แบบที่เป็นอุบัติเหตุอะมันมีรอยตรงนี้แล้วไฟแตกแต่คือตอนนี้เปลี่ยนไฟแล้วก็เหลือแค่กรอบซึ่งแบบโอเคมันเป็นรอยตรงนี้ก็เลย ใส่อันเดิม
ในตอนแรกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันทำเป็นคลื่นเลยนะแต่ตอน่เนี้ยทำไมมันทำได้อ่ะ
ใช ใช
ตอนนั้นมันเถียง่ก็ไปเลยแล้วมันอะไรนะ พ่นแล้วมัน
โอ้ยเถียงเยอะอะ
เถียงเยอะเลย
เดี๋ยวจะบอกเลยนะ จะบอกอะบอกศูนย์ด้วยอะเนี่ยรำคาญและ รอบเนี้ยคือรอบที่สี่นะที่มาศูนย์ สำหรับเรื่องการเคลมหูรอบแรกก็คือ อะไหล่ยังมาไม่ถึงแต่ถึงวันนัดแล้วอะ วันนั้นเราก็เลย มาแค่เช็คระยะ โอเคก็เลยไม่ได้ใส่อะไหล่ พอมาวันที่สองวันที่สองอะไหล่มาแล้วแต่ว่าช่างทำสีให้แค่ตอนทำช่างทำสีให้ตอนเช้าสีก็เลยเป็นคลื่นเราก็เลยไม่รับเราให้เขาไปแก้สีเป็นคลื่นแบบคลื่นน่าเกลียดแบบน่าเกลียดเลยนะถ้าขึ้นรูปเดี๋ยวขึ้นรูปให้นะสีเป็นคลื่นน่าเกลียดก็ส่งไปแก้พอรอบสอง รอบสองรอบสามดิรอบสามรอบสามก็คือสีมันมันแบบมันหนาตรงขอบเต็มไปหมดเลยช่างก็เถียงบอกว่า
เป็นขอบแล้ว เป็นขอบ
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสีมันจะมากองตามขอบเราก็เลยบอกว่าเฮ้ย มันเรื่องปกติตรงไหนเพราะว่ามันถามว่าเราเคยเคลมกับเขาไหมเคยเคลมกับเขาอ่าตัว ตัวด้านหลังตัวท้าย ตัวท้ายฝั่งนี้ เคยเคลมกับเขาแต่ถามว่าเขาก็ทำได้เนี่ยไม่มีสีที่ไหนมันหนาตรงขอบเลยก็ทำได้แต่เขามาบอกว่าตัวเนี้ยทำแล้วสีมันตกขอบซึ่งเราก็ไม่โอเคเราก็ให้เขากลับไปแก้ พอแก้มานี่ก็รอบที่สี่ รอบที่สี่ ก็คือ มาแล้วแต่ว่าช่างไม่อยู่เลยเพราะว่ามันเป็นวันที่หนึ่งพฤษภาแต่เขาไม่แจ้งเราทั้งๆที่แบบว่าเราบอกเขาแล้วว่าเราจะมารับวันที่หนึ่ง เออนั่นแหละ เขาก็ไม่บอกว่าช่างไม่อยู่เราก็เลยเอากลับแบบนี้เราไม่เปลี่ยนเข้าไป แต่จริงๆสีมันทำไม่ดีเลยนะ
อืม
ไม่รู้ไม่เข้าใจทำไมทำไม่ดีมันไม่เหมือนตัวเนี้ย คือตัวนี้เขาทำดีนะ
อันนี้ก็พ่นจากที่นี่ใช่ไหม
ที่นี่ที่นี่ทำจากที่นี่ตัวท้ายตัวเนี้ยท้ายตัวเนี้ย
อืม
ทำจากที่นี่ทำดีอยู่ แต่พอทำหูทำไม่ดี แบบอันเนี้ยสีเนียนมากบอกเลย สีเหมือนแบบสีเหมือนของเดิมเป๊ะเลย แต่ว่าไอตัวหูอ่ะ สียังไงก็ไม่เหมือนเดิมสีเป็นเกล็ด สีหยาบอ่ะ สีไม่ละเอียดเห็นปะตัวเนี้ยคือกลืนกันเลยนะกลืนกันทั้งคันแล้วดูดิอันเนี้ยเหมือนคนละสีด้วย
อ่ะดูดิ อืม
อันนี้สว่างกว่า ตัวหูเนี่ยสว่างกว่า แล้วก็สีมันค่อนข้างจะหยาบ
อืม เจอกัน
ก็อวยมาตลอดนะ กวงไถคลองเจ็ด ก็ไม่อวยต่อไปแล้ว พอ พอกันที มาเสียเวลามากเลย แล้วแม่งก็อ่านอย่างเดียวแม่งไม่ตอบ แม่งแบบไม่อยู่แม่งก็ไม่ตอบ นิสัย